มันวิธีง่ายที่สุดก็คือการอ่านฉลากอาหารค่ะ หรือฉลากโภชนาการ จะมีตัวให้เราอ่านอยู่ประมาณ 4 อย่างที่สำคัญนะคะ
รู้ทันเบาหวานใน 2 นาที
จริงๆแล้วผู้ป่วยเบาหวานมักจะมีโรคร่วมนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคของความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือแม้กระทั่งน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐาน มันวิธีง่ายที่สุดก็คือการอ่านฉลากอาหารค่ะ หรือฉลากโภชนาการ จะมีตัวให้เราอ่านอยู่ประมาณ 4 อย่างที่สำคัญนะคะ อย่างแรกก็คือปริมาณพลังงาน เขาจะเขียนต่อ 1 หน่วยบริโภค เราก็ต้องดูว่าในส่วนที่เราซื้อเนี่ยมีกี่หน่วยบริโภค เช่นบางอย่างอาจจะมีถึง 10 หน่วยบริโภค ตีซะว่า 100 ต่อ 1 หน่วยบริโภค ก็คือต้องแบ่งรับประทานเป็น 10 ครั้ง เรื่องที่2เนี่ยเขาจะบอกส่วนประกอบที่สำคัญ ก็คือปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่ ปริมาณของไขมัน โดยเฉพาะเน้นเรื่องของคอเลสเตอรอล ปริมาณน้ำตาล แล้วก็ปริมาณเกลือ อันนี้เป็นส่วนที่จะต้องดูเป็นพิเศษสำหรับคนไข้เบาหวาน ง่ายที่สุดเลยเราให้ดูว่ามันมีร้อยละเท่าไหร่ ส่วนประกอบเหล่านี้ถ้าเกินร้อยละ20เนี่ยถือว่ามีค่อนข้างสูงให้หลีกเลี่ยง อันดับที่ 3 บางทีฉลากโภชนาการจะถูกดึงออกมาเลย ให้เห็นชัดเจนว่าพลังงานเท่าไหร่ น้ำตาลเท่าไหร่ และไขมันเท่าไหร่ เกลือโซเดียมเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นวิธีอ่านที่ง่ายกว่าเดิมนะคะ ส่วนสุดท้ายเป็นคำแนะนำสำหรับคนไทยตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไป แล้วก็เทียบกับปริมาณพลังงานที่ต้องการถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาปรับใช้กับพลังงานที่ร่างกายเราต้องการ อีกอันนึงก็คือสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ กับสัญลักษณ์รักหัวใจ อันนี้จะช่วยให้เลือกได้ง่ายขึ้น เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกัน ที่มีสัญลักษณ์ของตัวที่บอกว่ารักสุขภาพเนี่ยก็คือจะลดเกลือโซเดียมลง ส่วนสัญลักษณ์รูปรักหัวใจเนี่ยก็จะบอกว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยมีผลดีต่อเรื่องของโรคหัวใจค่ะ